มันมีการขายล่วงหน้าไปแล้ว ราคาประกาศผมพูดมากเกินนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณ
มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ได้มีโอกาสต้อนรับท่านอนันต์นาคนิยมผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิที่ได้ให้
นะ ก็จริงๆอาจจะบอกว่าที่ยินดีมากไปกว่าการมาเปิดงานคือยินดีที่ได้มีโอกาสมาพบปะกับพี่น้อง เกษตรกร นะฮะเพราะว่าบางทีผมเองเนี่ยช่วงวันหยุด นะฮะถึงแม้แต่วันธรรมดาเนี่ยบางทีพอมีเวลาผมก็จะหาโอกาสในการที่จะออกไปพบปะพี่น้องเกษตรกร แต่เวลาไปพบเกษตรกรเนี่ยก็จะพบทีหนึ่ง มันต้องเสียบให้มันสุดใช่ป่ะ
หนึ่งวิธีครับ
หนึ่งวิธีนะคะในการขุดมันสำปะหลังของเกษตรกรค่ะ
เอาละ ได้ภาพ
5 4
5 4 2 1 โอ้โห นะครับ
มันสำปะหลังในงานวันนี้เป็นสีทอง
เป็นสีทองครับคุณก้อยโอ้โหนะครับนั่นคือ
อย่างเป็นทางการนะคะคุณขึ้นมาเป็นสีอะไรคะทุกท่านคะมันอำเภอบำเหน็จนรงค์ สีนะคะเดี๋ยวเราแบ่งไปทีละสีนะคะเพื่อไม่ให้เกิดความชุลมุนกันจน
ของพวกหนูอินเตอร์ของ
แรงม้าเท่ากัน เพราะนั้นเวลาเลือกปั๊มไม่ใช่แบบว่า
พอเนาะแล้วก็ยืนหนึ่งคืนสองนะคะเพื่ออะไรเพื่อที่จะกระจาย
ข้อหน้าได้ไหม ไม่ได้แรงงานไม่พอ
อีกด้านคือปัญหาเรื่องของการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังอำเภอหนองบัวระเว โดยเกษตรกรที่ร่วมงานในวันนี้จะได้ความรู้จากฐานการเรียนรู้5สถานีดังนี้ สถานีที่1งานในครั้งนี้ในลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ที่2พันธุ์มันสำปะหลังต้านทานโรคใบด่าง โดยบริษัทสยามควอลิตี้สถานีของตลาดเกษตรกร การจัดงานในวันนี้ได้รับความร่วมมือจากสำนักประสิทธิภาพการผลิตมันสำปะหลัง ให้มีปริมาณและคุณภาพที่เพียงพอต่ออุตสาหกรรมมันสำปะหลังของประเทศ ซึ่งจะทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่สูงขึ้น เพื่อให้จังหวัดชัยภูมิเป็นเมืองแห่งความสุขตามเป้าหมายแนวทางการพัฒนาของจังหวัดชัยภูมิต่อไป สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ
มาขอตอบคำถามของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ในเรื่องที่ ประมาณเมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับได้มีตัวแทนของเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ไปยื่นข้อเสนอต่อรัฐบาลให้ช่วยเหลือเกษตรกร เนื่องจากราคาหัวมันสำปะหลังตกต่ำ
เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวมาจ้าง
ใน2ประเด็นสำคัญนะครับก็คือเรื่องแรกเนี่ย
โอเคแล้วเกษตรกรในพื้นที่ไม่มีใครอยากปลูกเลยคะมีใครมีน้ำเหลืองบ้างเดี๋ยวขอดูมือหน่อย
ต้องการให้ รัฐบาล ช่วยเหลือเป็นเงินช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยว
แล้วลงแล้วข้างหลังอยากลงเพิ่มเติม
เงินช่วยเหลือชาวนานะครับไร่ละ 2,000 บาท
ไหมคะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องขอให้
เดี๋ยวให้น้องไปถามรายชื่อเนาะโอเค
รัฐบาล ได้มีโครงการประกันรายได้ก็คือประกันราคานะครับ
ระหว่างนี้ มีของแจกเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ถามตอบนะคะน่าจะใกล้หมดเวลาแล้วไหมคะ
ผมต้องนำเรียนเช่นนี้นะครับว่า ในปีนี้ รัฐบาลไม่จะตั้ง นโยบายนี้ไว้ นะครับเพราะฉะนั้นก็คงเป็นเรื่องที่ยาก
เอาปุ๋ยก่อนเนาะ อยากได้เสื้อหรืออยากได้ปุ๋ย
ที่จะดำเนินการใน 2ข้อเรียกร้องนี้นะครับแต่ในส่วนของราคามันสำปะหลังที่ตกต่ำ
เอาสอง ตอบให้ได้นะตอบให้ได้นะ
ผมอยากจะนำเรียนเพื่อทำความเข้าใจนะครับว่าปีนี้
ปุ๋ย ใครไม่เอารถเดินมานี่ก็ลำบากหน่อยเนาะ
นะครับใน ผลผลิต
นะคะ
เกี่ยวกับคาร์โบไฮเดรตนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าว
มีปุ๋ยแจกนะคะ
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ข้าวสาลีข้าวบาเล่
ปุ๋ยสูตร 15-10 สูตรเสมอเนาะนะคะ
ราคาตลาดโลกจะต่ำกว่าปีที่ผ่านมาประมาณ
ถาม ง่ายๆเลยเอาคำถามแรกง่ายๆสองคน
15-20% ดังนั้น
ยกมือนะ
มันสำปะหลังก็เป็นกลุ่ม
พันธุ์ที่เขาพูดให้ฟังทั้งหมดทั้งมวลเมื่อกี้เนี่ย
คาร์โบไฮเดรตเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นราคาก็น่าจะต่ำกว่าปีที่ผ่านมาประมาณ
ได้
15-20%
บริษัทได้รับการสนับสนุนต้นพันธุ์มาจาก
นะครับ ผมชี้ให้ชัดนะครับว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
แหล่งมัน
ราคามันเส้นนะครับที่ผลิตจากมันสำปะหลัง
มาจากที่ใดที่ใด ที่ใดที่ใด
ราคาประมาณ 9 บาท แต่ปีนี้ประมาณ 7 บาทเศษๆ
เอาคือยกมือไว้แค่เอาสองคนให้สองคนเลยอ่ะ
นะครับ ขณะเดียวกันครับแป้งมันสำปะหลังที่โรงแป้ง
ค่ะได้สองคนพอดีค่ะ
ซื้อมันเราไปผลิตนะครับปีที่ผ่านมาราคาประมาณ 19 บาท ปีนี้ 15 บาทกว่าก็ลดลงประมาณ 20% เช่นเดียวกัน
เนาะ ข้างหลังตอบว่าอะไรคะน้องแพมฟัง
ดังนั้นหัวมันสำปะหลังก็จะลดลงประมาณ 20%
ศูนย์วิจัยกล้วยบงโอเคถูกต้องค่ะอันนี้เราไม่ได้พัฒนาพันธุ์เองเนาะ
นะครับ ผมอยากจะแนะนำว่าหากช่วงการเก็บเกี่ยว
นะคะเราเอามาจากศูนย์พัฒนา
หากเก็บเกี่ยวกันเยอะมาก นะครับสินค้าเข้าสู่ท้องตลาดค่อนข้างเยอะ
วิจัยพันธุ์มันสำปะหลัง แห่งประเทศไทยห้วยบงนะคะ
จะเกินกำลังการผลิตของทั้งลานมันและก็โรงแป้งมันสำปะหลังเนี่ย
โอเคคำถามที่สอง
ราคาอาจจะตกต่ำลงก็แนะนำว่าถ้าช่วงใด
เอาเสือกับปุ๋ยยากขึ้นมาหน่อยทำไม่ได้เนาะ
ราคามันสำปะหลังต่ำกว่า 25% นะครับเชื้อแป้งต่ำกว่า
พันธุ์ที่นำเสนอวันนี้มีทั้งหมด
25% ราคาต่ำกว่า 2.50 บาท ผมแนะนำให้ชะลอครับ
กี่เบอร์และแต่ละเบอร์มีชื่ออะไรบ้าง
เพราะว่า หากราคา ลดลงต่ำเกิน
ว่าได้ค่ะ
นะครับแล้วสินค้าลดลงจากการสู่ท้องตลาดเนี่ย
ให้สองสาวกันเนาะให้สองสาวกันเนาะ
ก็จะทำให้ราคานิ่งแล้วก็ขยับขึ้น
โอเคพิมพ์
ราคา